มีรับประกันนะคะตัวแบตไฮบริดนะคะหมดปี 2031 ภายในด้านท้ายของเขาบอกเลยว่ากว้างพอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะภายในคุมโทนนะคะทุกคนได้สีดำเลยค่ะสภาพสวยสะอาดกลิ่นใหม่ยังอยู่นี่ทุกคนค่ะวันนี้นะคะนี่มาพร้อมกับรถอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ารับมาใหม่ๆเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนะคะรถคันนี้ค่ะเผื่อว่าใครที่กำลังดูอยู่ตัวนี้นะคะนี่ได้มาจากหัวหินนะคะ Corolla Cross นะคะเป็นตัวไฮบริดค่ะเครื่องยนต์ 1.8 นะคะตัวนี้เป็นตัว Hybrid Smart ปี 2021 ค่ะเพิ่งรับกันมาใหม่ๆแน่นอนพอมันเป็นตัวรถไฮบริดนะคะตอนนี้เรากำลังเช็คสภาพแรกรับกันก่อนค่ะแต่ก่อนอื่นแจ้งไว้เลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนและที่สำคัญนะคะรถคันนี้เนี่ยมีรับประกันนะคะตัวแบตไฮบริดนะคะหมดปี 2031 ก็ถือว่า warranty แบตไฮบริดเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวจะพามาชมสภาพแรกรับกันก่อนค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสภาพเครื่องยนต์บอกเลยว่าสวยๆกิ๊บๆค่ะอาจจะมีรอยการใช้งานเรื่องฝุ่นต่างๆก็เป็นสภาพปกติในการแรกรับเพราะว่ารถไม่ได้ผ่านการเก็บงานมาแต่อย่างใดนะคะตัวไฮบริดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันสำหรับตัวนี้นะคะของที่บอยรถบ้านเองเรามีนะคะมีสีเทานะคะมี2คันเผื่อว่าใครไม่ชอบสีขาวแต่นี่พาทุกคนมาอัปเดตเผื่อว่าใครหาสีขาวอยู่นะคะด้านหน้าของเขานะทุกคนตัวไฟเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็นี่เลยไลหลอดไฟนะคะจะมีตัว Daytime Running Light แล้วก็มีในโคมกระจกเป็นสีน้ำเงินให้สวยๆเท่ๆเลยค่ะยางได้ปี 2021 ติดกับตัวรถเดี๋ยวนี้นะคะเปลี่ยนให้ใหม่เลย 1 ชุดนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะสภาพสวยไม่เคยเบียดฟุตบาทนะคะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนค่ะตัวนี้นะคะทุกคนได้กุญแจนะคะ2ดอกเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะเราเพิ่งปิดบัญชีตอนนี้ก็กำลังรอเล่มอยู่นะคะมาดูด้านท้ายสักนิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้โหภายในด้านท้ายของเขาบอกเลยว่ากว้างพอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างมีพร้อมใช้มีแค่รอยฝุ่นรอยอะไรเดี๋ยวเราเก็บงานสปาให้นะคะในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายทุกคนฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะทำสีมานะคะสวยๆเดิมๆเลยค่ะตัวฟังก์ชันด้านท้ายของเขาก็จะมีนะคะเซ็นเซอร์มาให้ใช้งาน2จุดค่ะส่วนด้านท้ายก็จะมีนะคะตัวโลโก้ไฮบริดมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูสภาพภายในตัวรถกันบ้างค่ะตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันมากๆ20 กว่ากิโลลิตรนะคะบอกเลยว่าใครที่หารถประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะภายในคุมโทนนะคะทุกคนได้สีดำเลยค่ะสภาพสวยสะอาดกลิ่นใหม่ยังอยู่ภายในจะได้เบาะหนังสภาพใหม่นะคะมีรอยย่นนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราไปเก็บงานให้นะคะแต่โดยรวมไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะพวงมาลัยได้มัลติโอ้เลขไมล์แค่ 76,000 กิโลเมตรเท่านั้น รถนะคะบอกเลยว่าเลขไมล์ของที่บอยรถบ้านมายังไงนะคะ การันตีอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีการกอไมล์แน่นอนสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วสืบทราบว่ารถชนหนักมาไปกอไมล์มานะคะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังของเขาจะมีแอร์แยกมาให้ตอนกลางมาให้ด้วย สภาพเบาะยังคงสวยใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอยรถบ้านตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจอยากได้สีขาวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสามารถคอมเมนต์หรือขอดูรูปภาพหลังจากเก็บงานได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ